ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิชาภาษาไทยในวันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องคำประสมสระอะที่มีตัวสะกดตามมาตรา สระอะปกติแล้วเราจะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้น แต่เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ และเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะ อ่ายกตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าจะ จออะจะ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีตัวสะกด จะเห็นว่าเวลาเขียนสระอะจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้น แต่เมื่อมีตัวสะกดนะคะ จากสระอะที่เคยเขียนไว้ด้านหลัง จะกลายเป็นไม้หันอากาศ และเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติม ยกตัวอย่างคำแรกนะคะ รอเรือ ประสมสระอะ และมีกอไก่เป็นตัวสะกด รอเรือเราเรียกว่าพยัญชนะต้น ต่อมาสระอะนะคะ อันนี้เป็นสระ และตามด้วยตัวสะกด นั่นก็คือกอไก่ เราสามารถสะกดคำนี้ได้ว่า รออะกอรัก เขียนเป็นคำได้ดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่ตัวสระนะคะ สระอะจากที่เขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะใช่ไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบน อ่า แบบนี้นะคะ ต่อมา ปอ อะ กอ ปัก นะคะ คำนี้ ปอปา ประสมสระอะ และมีกอไก่เป็นตัวสะกด สะกดคำได้ว่า ปออะกอปัก นะคะ จากสระอะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศทันที ต่อมาค่ะ จอจาน ประสมสระอะ และมีดอเด็กเป็นตัวสะกด สะกดว่า จออะดอจัด จออะดอจัดนะคะ สระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ ต่อมาค่ะ กอไก่ ประสมสระอะ และมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด สะกดคำนี้ได้ว่า กออะบอกับ กออะบอกับ นะคะ สระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ เมื่อมีตัวสะกด ดอเด็ก ประสมสระอะ และมีงองูเป็นตัวสะกด สะกดคำนี้ได้ว่า ดออะงอดัง นะคะ ดออะงอดัง สระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ ทีนี้เรามาฝึกอ่านทีละมาตราตัวสะกดนะคะ เริ่มจากแม่กกนะคะ ก็มีกอไก่เป็นตัวสะกด เริ่มต้นที่คำแรก จออะกอจัก ดออะกอดัก พออะกอพัก ยออะกอยัก หออะกอหัก นักเรียนสังเกตรูปสระนะคะ สระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศทั้งหมดเลย เนื่องจากมีตัวสะกด เริ่มอ่านเป็นคำที่คำแรกค่ะ ตามคุณครูหนึ่งรอบ จาก ดัก พัก ยัก หัก ต่อมาค่ะ มาตราแม่กดนะคะ มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เริ่มสะกดที่คำแรก ตออะดอตัด งออะดองัด ชออะดอชัด วออะดอวัด ผออะดอผัด อ่านเป็นคำนะคะ ตัด งัด ชัด วัด ผัด ต่อนะคะ มาตราแม่กบ แม่กบซึ่งมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เริ่มสะกดที่คำแรกค่ะ จออะบอจับ งออะบองับ ซออะบอซับ นออะบอนับ สออะบอสับ อ่านเป็นคำค่ะ จับ งับ ซับ นับ สับ อ่า ต่อมานะคะ มาตราแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกด สะกดที่คำแรก ปออะงอปัง พออะงอพัง ฟออะงอฟัง ขออะงอขัง ถออะงอถัง อ่านเป็นคำนะคะ ปัง พัง ฟัง ขัง ถัง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำเพิ่มเติมกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านสะกดคำตามคุณครูไปทีละหนึ่งคำ เริ่มนะคะ จออะกอจัก ดออะกอดัก ตออะกอตัก บออะกอบัก ปออะกอปัก ชออะกอชัก พออะกอพัก ฟออะกอฟัก มออะกอมัก ยออะกอยัก รออะกอรัก ถออะกอถัก ผออะกอผัก หออะกอหัก สออะกอสัก อ่านเป็นคำนะคะ จัก ดัก ตัก บัก ปัก ชัก พัก ฟัก มัก ยัก รัก ถัก ผัก หัก สัก ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด อ่า ต่อมานะคะ คำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดและผสมสระอะ เริ่มสะกดที่คำแรกค่ะ จออะดอจัด ดออะดอดัด ตออะดอตัด ปออะดอปัด คออะดอคัด งออะดองัด ชออะดอชัด ทออะดอทัด พออะดอพัด วออะดอวัด ขออะดอขัด ถออะดอถัด ผออะดอผัด หออะดอหัด สออะดอสัต อ่านเป็นคำค่ะ จัด ดัด ตัด ปัด คัด งัด ชัด ทัด พัด วัด ขัด ถัด ผัด หัด สัตว์ ต่อมานะคะเป็นคำประสมสระอะที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เริ่มสะกดที่คำแรก กอะบอกับ จอะบอจับ ดอะบอดับ ตอะบอตับ ออะบออับ คอะบอคับ งออะบองับ ซออะบอซับ ทออะบอทับ นออะบอนับ รออะบอรับ ขออะบอขับ ฉออะบอฉับ หออะบอหับ สออะบอสับ เป็นคำค่ะ กับ จับ ดับ ตับ อับ คับ งับ ซับ ทับ นับ รับ ขับ ฉับ หับ สับ ต่อมานะคะคำผสมสระอะที่มีงองูเป็นตัวสะกด สะกดที่คำแรกค่ะ กอะงอกัง จอะงอจัง ดอะงอดัง ตอะงอตัง ปอะงอปัง ชอะงอชัง ซอะงอซัง พอะงอพัง ฟอะงอฟัง รออะงอรัง วออะงอวัง ขออะงอขัง ถออะงอถัง ผออะงอผัง ฝออะงอฝัง อ่านเป็นคำนะคะ กัง จัง ดัง ตัง ปัง ชัง ซัง พัง ฟัง รัง วัง ขัง ถัง ผัง ฝัง เอาละค่ะ คำทั้งหมดนี้นะคะ คือคำที่ประสมด้วยสระอะและมีตัวสะกด ดังนั้นเมื่อไรก็ตามนักเรียนเห็นคำนะคะ ที่มีไม้หันอากาศ ให้นักเรียนรู้ทันทีว่าคำนั้นมีพื้นเสียงมาจากสระอะ เวลาสะกดให้นักเรียนสะกดเป็นสระอะนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดฉลาดเล่มสาม หน้าสามถึงหกนะคะ มีทั้งหมดสี่หน้า สี่หน้านี้นะคะ แต่ละหน้ามีทั้งหมดสิบห้าคำให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านนะคะ ให้คุณครูฟังหนึ่งหน้า หน้าไหนก็ได้ที่นักเรียนมั่นใจ สะกดแล้วก็อ่านเป็นคำให้คุณครูฟังนะคะ แค่หนึ่งหน้าเท่านั้น เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ